เอาขอ
หมดแล้วซื้อคนละเจ้า
จุดธูปแม่น้ำหนึ่งเอาหวยลาว
ถ่ายถ่ายถ่ายไว้ ถ่ายไว้ถ่ายไว้ถ่ายไว้
ขอจุดธูปแม่น้ำหนึ่งเอาหวยลาว
ขอลาภขอโชค ถ้าลาภโชคมาขอให้เฮงๆทุกคน เอาตรงๆนะ เพียงเพียงครับ ขอลาภขอโชคนะครับ วันนี้ผม เข้า มาวันวันเฮงๆวันจันทร์วันดี
หวยลาววันนี้นะครับหวยลาว
หวยลาวนะครับหวยลาววันนี้ ขอให้เฮง เฮงเฮงวันดี มาหนึ่งตัวแล้วครับ มาตัวหนึ่งแล้วครับ
เลขอะไรเลขสามเนาะ สาม หวยลาววันนี้หวยลาว หวยลาว
ไอ้นี่มึงดูถูก
ดูท่านผู้ชม
จับไหนเขาปล่อยนะ
นี่เลขอะไรครับดูสิ คิดว่าสามแน่ๆเลย ถ่ายทอดสดนะครับถ่ายทอดสด จุดธูปแม่น้ำหนึ่ง
ดูเอาครับพ่อแม่พี่น้อง
จะเข้าหรือเปล่าลองดูนะครับดูเป็นแนวทางครับ สาม
เห็นจะจะแล้วครับ ตัวหนึ่ง มึงอย่ายุ่งมากไอ้ตัวนั้นน่ะ วันนี้เป็นวันดีครับ ไม่มีเสียครับ มีแต่ได้ครับ เยอะ เยอะ หัวต้อมัน
หวยลาววันนี้นะครับ หวยลาวหวยลาว
นี่หกหกว่ะ อันนี้ก็หกว่ะ หืม เฮ้ย นี่อย่างวะ ศักดิ์สิทธิ์
หกหกมาแล้วครับ
ข้างล่างเป็นแปดเลยเห็นเลย เออข้างล่างเป็นแปดเลยเห็นเลย ข้างล่างเป็นแปดเลย เห็นไหมข้างล่างเป็นแปดเลยเห็น เห็นเลยเลยนี่เห็นไหม ชัดเลย แปดแปดเก้าสามก็ได้แปด แปด แปด เออ แปดแปดก็ได้มันมีสามสามตัวเดียวกัน สามกับแปดตัวเดียวกัน อืม มาแล้วครับสองตัวครับ ขาดอีกตัวหนึ่งครับ
แล้ววันนี้นะขอรวยๆเฮงๆตรงเป๊ะไม่ต้องกลับ หลวงปู่
ปู่ให้มาแล้วครับปู่ให้มาแล้ว นี่ ก็เลย
สามหกเหลืออีกตัวหนึ่ง ผมว่าเป็นผมว่าเป็นห้าไปจากวันนะ คือคือคือเรื่องห้าวะ
คือเลขห้าเลย บ่ห้าก็หัวเลขเจ็ดบ่ยังบ่ ห้านี่ เนาะ
ห้า สามหกห้าสามเก้าห้า แปด เก้าห้านะครับ เอาละครับพี่น้องครับพันคุณพันเลยครับ
มาแล้วครับ ปู่ให้มาแล้วครับ
ห้าเนาะห้า
เออมอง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 ไปข้างล่างเมื่อกี้เหมือนแปดนี่มันจะมาห้าเลย
สามหกห้า
อืม
ใช่ไหม
สามหกห้า
มาแล้วครับมาแล้วครับ ดูเอาตาได้ตาดี
เลขลาววันนี้นะครับสามหกห้านะครับ ดูเป็นแนวทางนะครับ คนที่ชอบวัดดวง
น่าจะชัดเลยเนาะ
มองเรามองเห็นว่าแปด
เดี๋ยวสิเห็นทำอะไรกันวะ <laughs> ว่าเดี๋ยวจะออกไปนอกเนาะ
ใคร
เนี่ยสามหกห้านะครับสามหกห้า
สามหกห้า
เลขลาววันนี้นะครับสามหกห้า
เฮงๆครับเฮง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 
เฮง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 
เฮงๆครับเฮงเฮง